มาติดตามในเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างค่ะ โดยจังหวัดยะลานะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะได้ลงพื้นที่ไปตรวจติดตามความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากในช่วงฤดูฝนค่ะ นายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาลงพื้นที่ค่ะติดตามเตรียมความพร้อมป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากคือหมู่ที่สามบ้านป้อยานิตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาที่บริเวณอาคารมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามเพื่อการพัฒนายะลาร่วมกับนายอำเภอเมืองยะลาสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาโยธาธิการและผังเมืองยะลาเทศบาลเมืองสเตงนอกเทศบาลนครยะลาร่วมกันหารือซักซ้อมแนวทางป้องกันแก้ไขสถานการณ์อุทกภัยรวมไปถึงพูดคุยกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ด้วยค่ะซึ่งทางเทศบาลเมืองสเตงนอกนะคะได้มีการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ที่เสี่ยงอุทกภัยมีการขุดลอกเปิดทางระบายน้ำจัดเตรียมเครื่องสูบน้ำสองเครื่องติดตั้งบ้านน็อกดาวน์สองหลังค่ะเพื่อเป็นศูนย์พักพิงให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากบ้านป้อยานิสิบห้าครัวเรือนหกสิบคนค่ะจากนั้นคณะลงตรวจสอบในส่วนของระบบการระบายน้ำที่คลองที่บริเวณคลองค่ะแล้วก็เดินทางต่อไปยังบริเวณชุมชนที่มีความเสี่ยงได้รับผลกระทบจากอุทกภัยพร้อมกับร่วมพูดคุยและก็ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในพื้นที่นอกจากนี้นะคะได้ติดตามการเตรียมความพร้อมสถานที่พักพิงชั่วคราวบ้านน็อกดาวน์จุดติดตั้งเครื่องสูบน้ำและติดตามการเตรียมความพร้อมเครื่องจักรกลสาธารณภัยด้วยค่ะนายธีรุตสุภวิบูลย์ผลนะคะก็ได้เผยด้วยค่ะว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะประชุมบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยและให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มีความห่วงใยและก็ให้ข้อสั่งการมาค่ะสำหรับจังหวัดยะลานะคะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ปลายปีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนค่ะมีปริมาณน้ำฝนมากมากทุกปีนะคะโดยจุดของป้อยานิค่ะมีน้ำท่วมเสี่ยงสูงก็ได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการค่ะรวมไปถึงความพร้อมเครื่องมือเครื่องจักรกลและศูนย์พักพิงถ้าเกิดสถานการณ์รุนแรงขึ้นค่ะก็มีความพร้อมในด้านนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับเขื่อนบางลางนะคะขณะนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยังรองรับได้อีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะคงไม่มีเหตุการณ์ในเช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีฝนมากเขื่อนรับปริมาณของน้ำได้ในจุดที่ต้องปล่อยค่ะก็ทำให้เกิดน้ำท่วมหนักในเขตเมืองยะลาซึ่งก็ได้มีการพูดคุยค่ะกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาและชลประทานในการพร่องน้ำแล้วนะคะส่วนพื้นที่รอบนอกค่ะก็ได้สั่งการให้นายอำเภอรวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะเร่งดำเนินการซึ่งตอนนี้นะคะสำนักงานปภ.ยะลาก็เตรียมเบอร์หนึ่งเจ็ดแปดสี่ให้กับพี่น้องประชาชนค่ะในการแจ้งหรือว่ารับเรื่องราวร้องทุกข์ต่างๆนะคะกรณีที่มีน้ำท่วมค่ะก็จะมีในส่วนของชุดเคลื่อนที่เร็วลงไปช่วยเหลือทันทีค่ะ